มารับเข้าหนึ่งลำครับผม Monkey อีกแล้วนะครับร้านใหม่ของเราเจอ Monkey มาคันที่2แล้วจ้ะแต่คันนี้นะจะต้องเป็นการรื้อล้างครับเก็บรายละเอียดทุกจุดและต้องขายให้เขาด้วยเพราะว่าคันนี้เป็นของเพื่อนผมเองนะครับก็บอกกันเลยนะครับแต่ว่า ดูนะ เรายังไม่แน่ใจว่าเขาจะถอดของอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูหน้าเดี๋ยวดูที่หน้าโพสต์ของเพจ Superbike Garage นะครับจ้ะแต่ว่าคันนี้ไม่ใช่ Superbike คันนี้เลขไมล์เท่านี้จะ500กว่านะครับอาจจะมีขยับเล็กน้อยนะครับบางทีเราก็แบบมีขี่วนอยู่แถวนี้ข้างหน้านี้นิดหน่อยนะครับแต่เราไม่ได้รถจอดครับรถจอดรถไม่ได้ใช้เต็มที่ที่ไมล์ขึ้นก็อาจจะเป็นการเข็นด้วยซ้ำนะครับแล้วก็จอดอยู่ในห้องแอร์ด้วยซ้ำนะครับคันนี้นะ ข้าวสกปรกครับคันนี้ของรถ500โลมันจะประมาณนี้นี่นะ เขาจะมีอย่างนี้เขาจะมีอย่างนี้อ่ะโอเคจากตรงนี้เราเคลียร์ได้ชุดนี้เรารื้อออกนะครับท่อนะครับเดี๋ยวต้อง swap เอาไปใส่คันนู้นนะครับแล้วเอาท่อเดิมมาใส่ให้คันนี้นะครับเป็นเพื่อนกันเขาซื้อต่อกันหรือยังไงเนี่ยแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะจ๊ะหัวเครื่องประมาณนี้นะจ๊ะดูนะดูนะนี่นะโอ้โหนะครับประมาณนี้นะประมาณนี้จำภาพไว้นะจ๊ะนี่ดูนี่นะ ชุดนี้อาจจะต้องรื้อครับผมว่าผมรื้อหลายจุดอยู่นะครับเพราะผมบอกเขาแล้วว่าถ้าจะให้เลี่ยมคือต้องรื้อครับ จ้ะโซ่มีสนิมมานิดหน่อยนะครับ <coughs> ประมาณนี้ครับประมาณนี้จ้ะโอเค ค่อยๆรื้อครับค่อยๆรื้อค่อยๆทำนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับชุดนี้อีกหรือโอ้โหจ้ะเยอะเลยโอเคครับผมจ้ะเดี๋ยวไปล้างหนักกันก่อน ขอรื้อเป็นบางจุดนะครับขออนุญาตนะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะจ๊ะ ไอตอนรื้อเราก็มันจะมีคลิปครับว่าเราทำอะไรไขตรงไหนนะครับหรือใช้อุปกรณ์อะไรไขนะครับหัวน็อตของคุณเรามั่นใจว่ามันจะไม่เป็นรอยนะครับจ้ะ ดูแล้วกันนะครับน็อตเราคลายจากตรงไหนเราก็ใส่กลับไปตรงนั้นหรือคาไว้แบบนั้นนะครับ มันจะดีที่สุดนะครับประมาณนี้ถ้าไม่รื้อก็แน่นอนครับดูชิ้นนี้แล้วกันจ้ะ โอเค บอกเลยนะว่า Monkey นะ มันคือภาพเล็กของฮาร์เลย์มันคือภาพเล็กของ Triumph แล้วกันเนาะรายละเอียดตามจุดเขาค่อนข้างเยอะครับไม่รู้ว่าวันนี้จบหรือเปล่าโอเคได้จ้ะงั้นเดี๋ยวไปล้างหน้ากันก่อนครับผม หนักเสร็จแล้วนะครับรถเลี่ยมขึ้นมาเลย500โลครับ500โลเนี่ยนี่ยังไม่ได้ไปลงเกี่ยวกับทริมที่เคลือบในส่วนของ restore นะครับของชิ้นดำนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับพวกนี้ครับริ้วรอยพวกนี้นะครับมันสามารถเคลียร์ได้นะครับเราก็จะใช้เคมีเฉพาะนะครับที่สำหรับ ตัว สีโครมเท่านั้นนะครับ เราจะบอกว่า พอล้างขึ้นมาแล้วมันเลี่ยมเลยเนาะ มันเอี่ยมแล้วกันล้างมาแล้วมันเอี่ยมแบบเอี่ยมใหม่ๆมาแล้วกันเนาะแต่ว่ามันยังไม่ถึงกับเลี่ยมครับเลี่ยมเนี่ยดำต้องเป็นดำครับโครมต้องเงาครับมันต้องวิ้งกว่านี้นะครับคันนี้น่าใช้เวลาอีก1วันนะครับต้องโหลดไปอีก1วันเพราะว่า รายละเอียดของ Monkey ครับมันคือฮาร์เลย์น้อยนะครับ มันคือฮาร์เลย์น้อยจ้ะซอกเยอะนะครับ ใครบอกว่าเร็วไม่จริงฮะถ้าจะเอาให้เลี่ยมนะต้องใช้คำว่าเลี่ยมนะ มันได้เรื่องอยู่อ่ะมันได้เรื่องนะครับและคันนี้จะมีในส่วนของขี้เกลือนะครับบางจุดด้วยนะครับเราก็เคลียร์ออกครับขี้เกลือบางๆครับรีบเคลียร์ครับมันจะได้ยืดอายุในการใช้งานของอุปกรณ์นั้นๆของคุณนะครับโอเคจ้ะ จุดแหงนจุดอับนะครับเราว่าเราจัดเลี่ยมหมดอะนะครับ จ้ะจุดแหงนจุดอับซอกครับโซ่สเตอร์ครับฝาครอบสเตอร์หน้าต้องเอาออกนะครับเพื่อการทำงานที่ เลี่ยมต้องเลี่ยมนะครับเลี่ยมและแห้งครับคอนเซปต์ของคันนี้เลยนะครับเลี่ยมอย่างเดียวไม่ว่าห้ามเยิ้มครับคือต้องแห้งครับแล้ว Monkey นะครับจะเป็นรถที่มีความชอบเยิ้มอยู่นะ Monkey นะ Monkey จะเป็นรถที่ชอบเยิ้มนะครับเยิ้มแถวนี้แต่ว่ารถคันนี้500โลก็เลยไม่ค่อยเยิ้มเท่าไหร่โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวมาดูกันต่อจ้ะ จะเอาไฟมาส่องให้ดูนะครับ ก่อนจะประกอบเข้าไปนะครับ ทุกจุดนะครับ มันจำเป็นที่จะต้องเลี่ยมเบอร์นี้นะครับ ตอนนี้คือตอนกลางวันที่มีแสงนะครับ ยังมี sunset อยู่นะครับ จะดูใต้นี้แล้วกันนะครับ โอเค มันต้องเลี่ยมครับ ชุดสีนะครับ หรือว่าคันนี้ก็จะมีแลกเกอร์อยู่บนถังนะครับ ประมาณนี้นะครับ มุกของเขาจะประมาณนี้นะครับ มุกขาว Honda นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมมิติของมุกมันจะมีรายละเอียดอีกนะครับ โลโก้ต้องเงาต้องฉ่ำครับ ประมาณนี้นะครับ ใต้แผงคอเลขแผงคอครับ ต้องสวยนะครับ โอเคจ้ะไม่ได้รับแต่งตัวรถนะ เราขายงาน Detailing นะครับ โอเคจ้ะประกอบก่อนเดี๋ยวมาดูภาพรวมกันอีกทีครับผม เสร็จจบพร้อมเปิดขายครับผม บอกกันก่อนเลยนะครับ คันนี้เปิดขายในราคา 79,000 บาทนะครับ เรื่องของไฟแนนซ์นะครับเดี๋ยวค่อยปรึกษากันอีกทีนะครับ ดูเลขไมล์ก่อนนะจ๊ะ โอเค 531 อาจจะมีขยับบ้าง อาจจะมีขยับ เพราะว่าเราเข็นนู่นนี่นั่นอยู่ในบริเวณนี้แหละ area นี้แหละนะครับ อันนี้เป็นอีกคันหนึ่งอันนี้ไม่ได้ขายนะ โอเค มา ส่งงาน detailing ครับ คันนี้ล้างเก็บ detail ทุกตรงนะครับ แล้วจะบอกว่าคันนี้ครับในเรื่องของอะไหล่เสื่อม ลูกยางต่างๆ ตามจุดต่างๆ จอยต่างๆ ไม่มีเสื่อมเลยนะครับ ลองดูได้นะครับ เพราะว่า เราเองนะครับ เรารื้อออกมาทำแทบทั้งคันเหมือนกันนะครับสำหรับ Monkey นะครับ Monkey ครับไม่หมูครับ บอกเลย Monkey คือลิง Monkey ไม่ใช่หมู ผมกล้าพูดแบบนี้เพราะอะไร Monkey ครับ ส่วนประกอบรายละเอียดเล็ก ๆ คือเต็มทั้งคันนะครับ คันนี้ผมใช้เวลา 2 วันนะ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเป็น Harley Davidson ก็ใช้เวลา 2 วัน 3 วันเหมือนกัน แต่คันนี้ต้อง 2 วัน วันเดียวจบไม่ได้ครับ เรื่องรายละเอียดเป็นเรื่องสำคัญสำหรับงานเรานะครับ จ้ะ เนียบแน่นอนครับ เลี่ยมแน่นอนนะครับ จ้ะ ชิ้นโครมนะครับของเขานะครับ มีความเหมือนฮาร์เลย์นะครับ โครมต้องเงาดำต้องดำเมี่ยมแบบนี้ต้องสนิท สีเหลืองนะครับ หรือสีที่มีชั้นแลกเกอร์ต้องใสนะครับ เบาะนะครับต้อง clean นะครับ รายละเอียดของเบาะเนี่ยนะครับ มันจำเป็นต้อง clean นะจ๊ะ ไม่ใช่แบบกังๆส่งลูกค้าไม่ใช่นะจ๊ะ ดูเอาเองแล้วกันนะครับ ถังนะครับ มีการปรับผิวให้นะครับ มิติดีนะครับ ตรงไหนที่มีแลกเกอร์ครับผมปรับให้หมดนะครับ โดยเฉพาะจุดเล็กๆพวกนี้ผมปรับให้หมด ไม่งั้นมันจะไม่ใช่อย่างเงี้ยนะครับ ตอนแรกมันจะขุ่นๆหน่อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เรียบเนียนดีแล้วนะครับ บางทีมันเกิดจากการใช้งานครับ มันเกิดจากการที่เราล้างรถ หรือว่าจอดตากฝน หรือว่าโดนฝนนะครับ แล้วเช็ดไม่ละเอียดนะครับ มันจะทำให้เกิดคราบน้ำคราบน้ำครับ มันจะขุ่นเอางี้ดีกว่า มันจะขุ่น เราพูดว่ามันจะขุ่นแล้วกันนะครับ จากชิ้นดำบางชิ้นนะครับ ก็ต้องฟื้นฟูนะครับ maintain อยู่ตลอดนะครับ มันจึงดกดำอยู่แบบนี้อ่ะคันนี้ทำจบไปประมาณ 2 เดือนแล้ว ก็ดูดิ ก็มิติก็ยังดีอยู่นะครับ ดูดิ ท่อใบนี้ไปอยู่ Star Wars โหโคตรหล่อนะครับจ้ะโอเค เจ้า Monkey ปี 2023 ใบนี้คันนี้นะครับผมขออนุญาตปิดจอไปเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ